แจ๋วครับพี่น้อย นี่แหละครับ หมายหนึ่งครับ เป็นหมายที่เด็ดเลยนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ นี่นะครับ เด็ดมาแล้ว ของเขาดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเหยื่อตกปลาน้ำจืดนะคะ อันแรกเขียวๆ อันเนี้ยก็คือไผ่เขียวค่ะ นี่จะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ขาวๆ ก็จะเป็นเกล็ดขนมปังนะคะ อันเนี้ย แล้วก็มีอีกถุงหนึ่ง ถุงนี้เป็นสูตรปลานิลนะคะ แล้วก็จะมาใส่กัน แล้วก็มีอีกถุงหนึ่ง อันนี้เป็นครีมใบเตยกะทินะคะ เพิ่มความหอม เราก็จะนำส่วนผสมทั้งสี่ห่อเนี่ยค่ะ มาคลุกเคล้าใส่ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ตามมาได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีกะทินะคะ เอามาใส่ แล้วก็นำส่วนผสมอันนี้ค่ะ ก็ใส่ประมาณ 1 ต่อ 1 นะคะ อันนี้ไผ่เขียว อันนี้ก็เป็นเหยื่อ หาซื้อกันได้นะคะ ใส่ตะกร้อของเรา อันนี้ขนมปังหอม หอม หอม หอมมาก อันนี้ก็เป็นสูตรปลานิลนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ครีมใบเตย อย่าลืมไปซื้อแล้วก็มาทดลองทำนะคะ ถ้าวันไหนได้ไปตกเดี๋ยวเราจะก็เดี๋ยวมาผสมกันให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราซื้อมาไว้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป ราคาก็ไม่แพงนะคะ ประมาณห่อละ 20 ถึง 30 บาทนะคะ แล้วแต่ร้านนะคะ อันนี้เราก็ได้มาในราคาประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ไหนก็จะเป็นพวกร้านอุปกรณ์ตกเบ็ดนะคะ อันนี้ ก็ไปลองดู หรือว่าถ้าใครมีสูตรหรือว่ามีเหยื่อแบบไหนที่มาแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อันนี้เราก็ลองดู แต่ก็โอเคนะคะ เดี๋ยววันไหนไปบ่อตกปลาจริงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวว่าสูตรเนี้ยมันได้ผลจริงไหม แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่แบบน้ำ อยู่ที่ปลาด้วยอะค่ะ อยู่ที่คนตกด้วยอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย